โอเค วันนี้เราจะมาทำตามคำขอนะครับ ก็คือการตั้งค่าจอยควรจะตั้งยังไงนะครับ จริงๆ ผมก็ไม่ใช่ผู้คิดค้นหรือผู้เชี่ยวชาญอะไร แต่ผมก็ไปอ่านมาตามฟอรัมตาม Google YouTube อะไรพวกนี้แหละ แต่เดี๋ยวเราเอามาสรุปง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของ controller ก่อนนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยมันทำงานยังไงนะสำหรับ Call of Duty Modern Warfare 2คืองี้ครับ controller เนี่ยหลายๆ คนที่หันมาใช้ก็เพราะว่าคุณอยากจะได้ buff aim assist ถูกไหมอยากจะลองความรู้สึกว่าเป้าดูดน่ะมันเป็นยังไง ทีนี้ครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ aim assist เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราขยับอนาล็อกนะครับ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าอย่างสมมติ ถ้าเราไม่ขยับอนาล็อกอะไรเลย แล้วเราล็อกเป้าไว้อย่างเงี้ยดูนะ แล้วเราเดินเข้าไปข้างหน้า เห็นป่ะ มันไม่ตาม ถ้าเราเล็งเฉยๆแล้วเราไม่ขยับอนาล็อกอะไรเลย มันไม่ตามให้เรานะครับ ดู ดู เนี่ย มันไม่ดูดนะครับ เพราะงั้นถามว่าจะทำยังไงให้ aim assist มันทำงาน อันดับแรกนะครับ เราจะต้องหันอนาล็อกตามด้วยตัวเองไปด้วยนะครับ ทุกคน เห็นป่ะ ผมขยับนิดเดียว เราจะขยับอนาล็อกซ้ายเพื่อเดิน หรือขยับอนาล็อกขวาเพื่อเล็งตามนิดๆก็ได้นะครับ aim assist มันจะทำงานให้เราแบบเป๊ะๆ เราไม่ต้องขยับเยอะครับ ถ้าเราขยับเยอะมันก็หลุดอย่างนี้ถูกปะเราต้องขยับแบบนิดเดียวครับทุกคน ต้องขยับแบบนิดเดียว เพราะงั้นนะครับ จอยที่ติดไอตัวปุ่มยกสูงเนี้ยจำเป็นมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาให้แม่นๆ เพราะว่ามันช่วยให้เราขยับนิดนึงได้ เห็นนะ เราจะขยับแบบละเอียดได้ มันผมเรียกมันว่าการเล็งแบบละเอียดนะทุกคน ดูนะ เนี่ยเห็นป่ะ aim assist มันทำงานนะครับ มันตาม แต่ถ้าเราไม่ขยับ มันไม่ตามเลย ถ้าเราแค่เล็งเฉยๆ เพราะงั้นการที่จะเชี่ยวชาญจอยจริงๆสำหรับผม ผมว่ามันยาก แต่ว่ามันก็ไม่เกินใจ อ่ะ อันนี้คือเรารู้พื้นฐานของการใช้ controller แล้วนะครับ เรื่อง setting มีอะไรบ้างนะครับ เราจะไปทีละ step กันเลย เรื่อง setting นะครับที่ผมได้เรียนรู้มาก็คืออันดับแรกนะครับ เราไปดูเรื่องของความไวของจอยก่อนดีกว่า ความไวเนี่ยมีให้เลือกหลายระดับเลยนะครับ ที่เขานิยมฮิตใช้กันและ pro player นักแข่งใช้เนี่ยจะอยู่ที่ 6 6 บางคนอาจจะขยับไป 7 7 ให้มันไวขึ้นหน่อย แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่สำหรับผมผมถนัด 6 6 หรือถ้าเกิดว่าใครมั่นใจว่าคุณคุมอยู่ ลองไปเล่น 10 ดู แต่สำหรับผมคือ 10 แม่งไวมาก ผมเอา 10 ไม่อยู่ เนี่ยดูดิ หลุดเป้า หลุดเป้าครับ ไม่ไหว เพราะงั้นผมก็จะเล่นอยู่ที่ความไว 6 6 นะครับ นี่ อ่ะ นี่เรื่องของความไว ต่อไปนะครับ ADS Sensitivity Multiplier ก็คือความไวเมื่อเอามาเทียบกับความไวจอยโดยปกติ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น 1 1 เนี่ย ความไวในการเล็งนะครับ ความไวในการเรายกปืนขึ้นมาเนี่ย ที่เรามองผ่าน scope มันจะเท่ากับ 66 เลย แต่ถ้าเราจะให้มันช้าลงตอนเราเล็งนิดหน่อยก็ลองปรับดู 0.9 0.8 อะไรก็ว่าไปแล้วแต่คนชอบ นี่ก็จะเป็นผมจะใช้ 0.9 นะครับ Aim down sight behavior Aim down sight behavior ก็คือ เวลาเล็งเนี่ยเราจะเลือกว่ากดค้างหรือกดแค่ทีเดียวแล้วมันเล็ง ส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่เขาจะใช้กดค้าง และผมขอบอกว่ากดค้างนี่แหละ ได้เปรียบสุดแล้ว เพราะว่าคุณลองนึกดูนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกดทีเดียวแล้วเล็งอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะกดอีกทีนึงให้มันเลิกเล็งเนี่ยมันช้านะครับทุกคนเราควรจะกดค้าง แล้วก็เล็งได้เนี่ยในจังหวะที่เรากระโดดปุ๊บหันโดดปุ๊บหันอย่างเงี้ย มันจะไวกว่าเห็นไหม ต่อไปนะครับ Automatic Sprint ครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลย Automatic Sprint คืออะไรก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ย ค่า default ของ controller เขาจะมาเป็น off ถูกไหม ถ้าเราอยากจะวิ่ง เราต้องกดปุ่มกึกทีหนึ่งแล้วดันขึ้น มันถึงจะวิ่งให้ แต่เขานิยมใช้แบบ Automatic Tactical Sprint ก็คือดันทีเดียววิ่งแบบ Tactical เลย คุณจะเห็นว่าตัวละครมันจะยกปืนวิ่งอย่างนี้นะครับ ก็คือวิ่งแบบ full sprint แต่ถ้าใครไม่ชอบจะลองใช้ Automatic Sprint เฉยๆก็ได้ก็คือมันจะวิ่งแบบนี้ ไม่ได้วิ่งแบบ Tactical อ่ะ มันจะวิ่งแบบนี้ถามว่าข้อดีของ Automatic Sprint คืออะไรก็คือเราสามารถเก็บ Stamina ไว้ใช้ Tactical ในเวลาที่เราอยากจะใช้ได้จริงๆ แต่สำหรับผมไม่สนใจครับ คือกูวิ่งเต็ม steam Stamina เป็นไงช่างหัวแม่ง ผมดันทีเดียวแล้ว Tactical Sprint เลย เพราะว่าผมต้องการความเคลื่อนไหวที่ว่องไวมันเป็นสไตล์การเล่นของผม แต่ถ้าใครเป็นสายล็อกไกลๆอย่างเงี้ยก็ได้ครับ ก็ไปเล่นแบบ Tactical Automatic Sprint ก็ได้ แต่ผมจะเล่นแบบ Automatic Tactical Sprint นะครับ Equipment Behavior ก็คือเวลาเราจะปา flash ปาระเบิดอะไรประมาณนี้แล้วแต่ว่าเราตั้งค่าปุ่มไหน เราจะใช้แบบกดทีเดียวหรือกดค้างของผมจะใช้กดค้างนะครับ อย่างสมมติว่าผมอยากจะ cook frag grenade อย่างเงี้ยกำค้างไว้ดึงกึ๊บค้างแล้วปามันก็จะสะดวกกว่านะก็คือกดค้างไว้ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ toggle มันจะทำแบบนั้นไม่ได้ โอเค ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ ต่อไปเราไปดูในส่วนของ Advanced นะครับผม Advanced เนี่ยแน่นอนว่า Target Aim Assist เราต้องเปิด <coughs> Aim Assist Type นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวที่เขาฮิตใช้กันก็คือ Default กับ Black Ops นะครับ โดยส่วนตัวของผมนะ ส่วนตัวของผมจากที่ลอง 2 ตัวนี้มาแล้วเนี่ย ผมว่า Default ยังไงก็ดีที่สุดนะครับ ตัว Black Ops เมื่อก่อนมันดีกว่านี้ แต่ว่าเขาอะเหมือนจะ nerf ลงนะครับ ให้มันดูดน้อยลง เพราะงั้น Default น่าจะ work สุด ส่วน Precision กับ Focusing เนี่ย ผมว่ามันไม่ work ครับ คือผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่สำหรับผมมันไม่ work แต่ถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ pro player ก็นิยมใช้ Default กันนะครับ อันนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมัน ส่วน Aim Response Curve Type เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูเขาแนะนำ Dynamic ทุกคนเลยนะครับ Pro Player ก็ใช้ Dynamic เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย ก็คือเหมือนเนี่ยเขาเขียนบอกอยู่นะครับ Standard ก็คือ Simple Power Curve Map from Aim Stick to Aim Rate ความไวอ่ะมันจะหันแบบ 6 6 ก็คือเป็นแบบเสมอเลยนะครับ อย่างสมมุติว่าเราใช้ Standard แล้วเวลาเราหันความไวมันก็จะคงที่ไม่มีอัตราการเร่งนะครับ แต่ถ้าเรามาใช้ Dynamic เวลาเราจะหันหลังแบบหันไปยิงหลังอะฟึบอย่างเงี้ยเขาจะเร่งให้นะครับเขาจะเร่งความเร็วให้เพื่อให้เรา หันแบบเร็วๆได้ อย่างโดยปกติแล้วถ้าเราจะยิงศัตรูเนี่ย vision ของเรามันก็จะอยู่แค่ข้างหน้านี้ใช่ปะเราหันแค่นี้นะครับเล็งปุ๊บซ้ายขวาขวาซ้ายเนี่ย มีอยู่แค่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราใช้ dynamic ใช่ปะ เราหันปุ๊บหันหลังได้แบบเร็วเขาก็จะเร่งความเร็วให้ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ตามที่ผมไปอ่านมาก็น่าจะประมาณนี้ส่วนอันนี้นะครับถ้าใครอยากจะปรับความเร็วของแต่ละ scope แบบไม่เท่ากันเผื่อใครเล่น sniper เผื่อใครเล่นแบบกล้องคูณ4อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แล้วแต่ตามใจชอบแต่ผมให้เท่ากันทุกอันช่างมันผมไม่ซีเรียสนะครับต่อไปสำคัญตรงนี้แหละ input dead zone เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า dead zone คืออะไร dead zone ครับตามชื่อเลยโซนตายนะครับ dead zone สำหรับ analog เนี่ยเขาคิดค้นมาสำหรับจอยที่มันชอบ drift จอย drift ก็คืออย่างสมมติว่าเราไม่ได้ทำอะไรปล่อยจอยไว้เฉยแต่จอยมันขยับเองเขาก็เลยคิดค้นระบบ dead zone ขึ้นมาทีนี้เนี่ย dead zone เยอะมันจะเป็นยังไงหรอดูกันนะ ในเวลาที่เราใช้ dead zone เยอะนะครับถ้าเราหันไปนิดเดียวอ่ะอันนี้ยังน้อยไปเดี๋ยวผมปรับเพิ่มก่อนซ้าย3เลย นี่เยอะๆเลยถ้าเราหันอนาล็อกนิดเดียว เนี่ย มันจะไม่ค่อยไปเห็นป่ะอันนี้ผมขยับอนาล็อกแล้วนะเนี่ยดันแล้วนะไม่ไป เราจะต้องดันไปสักพักนึง มันถึงจะทำงานเนี่ยเห็นไหม บางคนสำหรับมือใหม่ใช้จอยจะชอบ dead zone เยอะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบ ควบคุมในระหว่างที่แบบว่าคือยังไงอ่ะบางคนอ่ะไม่ได้ถนัดที่จะควบคุมอนาล็อกแบบละเอียดก็เลยไม่ชินก็เลยชอบใช้ dead zone เยอะ ให้มันแบบว่าดันไปให้มันสุดหน่อยถึงจะหันแต่ผมจะบอกว่าคุณจะต้องฝืนเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ dead zone เยอะ aim assist ไม่ทำงาน อย่างที่เราได้บอกไปแล้วนะครับว่า aim assist เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราขยับอนาล็อกเพราะงั้นถ้าเราใช้ dead zone เยอะกว่าที่ aim assist มันจะทำงานอ่ะ กว่าที่เราจะหันตามอ่ะไม่ทันได้กินครับทุกคนไม่ทันได้กินจริงๆแล้วผมลองมาแล้วว่ายิ่ง dead zone เยอะเท่าไหร่อ่ะ aim assist มันก็จะยิ่งทำงานยากขึ้นเท่านั้น เพราะงั้นผมอยากให้ทุกคนฝึกและฝืนครับ dead zone น้อยๆไปเลยมันอาจจะยากสำหรับมือใหม่นะทุกคนผมเข้าใจ มันยากสำหรับมือใหม่จริงๆแต่ถ้าคุณใช้คล่องแล้วเนี่ย เวลาคุณขยับอนาล็อกเพียงนิดเดียวเนี่ย aim assist จะทำงานให้เราทันทีนะขออภัยเสียงหมามันเกาคอด้วยโทษที เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะ aim assist ทำงานเลยแค่เราขับขยับอนาล็อกแค่นิดเดียวอ่ะคือเราไม่ต้องดันแบบปลืดไปอย่างนี้นะแตะนิดๆให้ aim assist มันดูด เดี๋ยว aim assist ทำงานให้เราเองครับมีแค่นี้แต่ถ้าเราปล่อยเฉยๆ ไม่ทำงาน ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยเรื่อง gyroscope หรือระบบ gyro ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นแหละทีนี้ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ gyro เนี่ยบน PC ก็ใช้ได้ถ้าเกิดคุณเสียบ USB ซึ่งมันเกะกะผมไม่ชอบ บน PS5 ใช้ได้เลยแบบไร้สาย ซึ่งถามว่าทำไมผมไม่ใช้ทั้งๆที่เราสามารถคุม recoil ปืน แล้วเราแบบยิงแล้วก็ดันจอยลงอย่างนี้ได้คำตอบก็คือมันไม่มี Aim Assist ให้เราครับ ก็แล้วแต่คุณชอบครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ gyroscope Aim Assist ก็จะหายไปเลยทันที ไม่มีให้เราเลยครับ เขาจะตัด Aim Assist ออกไปโดยปริยายเลยนะครับ เพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าระบบ Aim Assist มันมาคู่กับการขยับอนาล็อก แล้วถ้าเราไม่ขยับอนาล็อก Aim Assist ไม่ดูด ปัญหาก็คือไอเกมเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่า ถึงเราจะขยับอนาล็อกในโหมด gyro มันก็ไม่ดูดให้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆผมอยากใช้นะ gyroscope อะแต่มันไม่มีAim Assist ผมก็เลยเลือกใช้ Aim Assist มากกว่านะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ Single Tap Sprint เนี่ย อันนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่ยังไม่ต้องใช้ เราใช้เป็น Double Tap ก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็น Single Tap Sprint มันมีเหตุผลอยู่ก็คือผมจะใช้เทคนิคนี้ครับทุกคน ผมจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า เนี่ยเห็นนะ เนี่ย ทำให้แบบเขาเรียกว่า sneak peek อะทำให้เห็นศัตรูได้ไวขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมมาสอนนะ ไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นผมกดไม่กี่ปุ่มเอง แต่เทคนิคเนี้ยใช้ได้ดีครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แก่นสารสำคัญของ คลิปนี้ก็เลยข้ามไปก่อนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือ grounded mantle นะครับ grounded mantle ก็คือในกรณีที่เราจะเดินข้ามสิ่งกีดขวางที่มันแบบต่ำกว่าเอวหรือประมาณหน้าอกเราอะถ้าเกิดว่าเราเปิด on ไว้อะเวลาเราเดินเข้าไปข้างหน้า เราไม่จำเป็นต้องกดกระโดดเลยนะครับ ก็คือมันจะปีนให้โดยอัตโนมัติ ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่น movement แบบเร็วๆ โดยที่ไม่ต้องคอยมากดกระโดดเพื่อข้ามอ่ะ มันจะได้มีความ smooth มันจะได้มีความลื่นไหลนะครับ แต่บางคนรำคาญก็คือแบบบางคนเป็นสายล็อกใช่ป่ะ แบบสายล็อกไกลบางทีเข้าไปอยู่มุมกำแพงอย่างเงี้ย อยากจะเล็ง แต่ว่ากูไม่อยากปีนอ่ะ บางทีลั่นเดินไปปุ๊บแม่งปีนเฉยอ่ะศัตรูยิงตายทำไงล่ะเขาก็ปิดกันนะครับสองอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ แต่ถ้าคุณชอบแบบผม เน้นล้วง เน้นเข้าประชิด เน้นวิ่ง เน้นกระโดดก็แล้วแต่นะครับ เปิดได้ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเลย invert slide and dive behavior นะครับ คืออย่างนี้ ถ้าเรากด standard เวลาเรากด ปุ่มนั่ง อ่ะ standard มันคือ O อะถ้าเรากดปุ่มนั่ง ถ้าเราวิ่งอยู่ กดปุ่ม O มันจะกลายเป็นสไลด์ เพราะว่าเราไม่ได้ invert มัน เพราะ O โดยมาตรฐานก็คือนั่ง วิ่งกด O มันคือสไลด์ แต่ถ้าเราไปปรับให้มันเป็น invert ล่ะ invert นะครับ ก็คือตรงข้าม ปกติแล้ว เราจะต้องกด O ค้างเพื่อนอน แต่นี่เรากด O ทีเดียว อันนี้ในกรณีที่เราเคลื่อนไหวอยู่นะ ถ้าเราอยู่เฉยๆอะมันปกติ ถ้าเราจะนอนกด O ค้าง ใช่นะครับ แต่ถ้าเราวิ่งปุ๊บเรากด O ทีเดียวจากเมื่อกี้สไลด์กลายเป็น Doomfist Dive นะครับ ก็คือการพุ่งไปข้างหน้า นะครับ เนี่ย เขาจะใช้กันอย่างนี้ก็คือ เขาจะไม่กด O ค้างเพื่อที่จะกระโดด ตอนนี้เท่ากับว่าจอยที่เราตั้งค่าเนี่ยกลายเป็นกด O ค้างแล้วสไลด์แทน จากเมื่อกี้ที่เราวิ่งแล้วกด O ทีเดียว กด O แค่ toggle มันจะสไลด์ใช่ป่ะ แต่นี้ปุ๊บกด O ทีเดียวโดด เขาใช้แบบนี้กันเพราะว่า มันลื่นไหลกว่านะครับ Doomfist Dive ภาคนี้ได้ใช้มากกว่าสไลด์ครับ สไลด์เนี่ยคุณลองคิดดูนะ คุณสไลด์กว่าจะยกปืนยิงได้อะ ไม่ทันแดกครับ โดนยิงตายห่าก่อน แต่ถ้า Doomfist Dive คือมันไม่ได้ยิงก็จริงแต่มันจะทำให้ตัวเราเตี้ยลงและลาบไปกับพื้นศัตรูจะยิงเรายากนะครับ มันก็คล้ายๆกับ drop shot นั่นแหละ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาก็คือตอน drop shot อ่ะเนี่ยมันจะต้องกดค้างยิงนะครับ ซึ่งคุณก็ต้องฝึกกันเอาเอง ข้อจำกัดจอยมันเยอะนะครับ มันยังไม่เหมือนคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดก็คือกดปุ่ม C นอน control นั่งเนี่ย อันนี้คือต้องแบบต้องมาคอยแบบ จำ muscle memory เอาเองว่า เนี่ยเห็นปะ จำ muscle memory เอาเอง เวลาคุณจะ drop shot มันก็จะต้องฝึกหน่อยนะครับ ส่วนอันไหนที่ชอบหรือไม่ชอบก็ลองปรับใช้ดูครับ แล้วแต่เลย แต่สำหรับผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังเฉยๆ ในลำดับต่อไปนะครับ เราจะว่ากันในเรื่องของ Button Layout หรือก็คือการตั้งค่าปุ่มว่าปุ่มไหนคืออะไรบ้างนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของปุ่มนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาแบบ default เลยนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบ default อย่างนี้ใช่ป่ะ R2 เลL2 เล็ง R2 ยิงนะครับ X กระโดด O นั่ง นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือที่แบบมาตรฐานเลยที่เกมมันเตรียมมาให้นะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ movement ที่มันมากกว่านั้นและถนัดขึ้นนะครับ ผมก็มีคำแนะนำจริงๆแล้วเนี่ยไอเรื่องของ Button Layout เนี่ยมันแล้วแต่คนถนัดจริงๆ แต่ว่าเราแนะนำได้ เอา Button Layout ที่ผมใช้แล้วกันนะทุกคน ผมจะใช้เป็นอย่างนี้ครับ ผมจะใช้ตรง Button Layout Preset เนี่ยเป็น default นะครับ และ flip flip คืออะไร flip ก็คือการเปลี่ยนจาก L2 เล็งเป็น L1 เล็ง นั่นหมายความว่าเราจะใช้นิ้วชี้ เราจะใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างเป็นการเล็งและยิง เห็นนะ เล็ง ยิง เล็ง ยิง นะครับ เล็ง ยิง เล็ง ยิง ง่ายกว่า เห็นไหมสะดวกกว่า ดีกว่าเราไม่ใช้นิ้วกลาง บางทีเราไม่ถนัดนิ้วกลางไง เนี่ย เห็นไหมง่าย ปัญหาที่ผมเคยพูดค้างไว้ในคลิปก่อนก็คือการกระโดดแล้วหัน มันไม่ทันนะครับ มันไม่ทันจริงๆ กระโดดหัน เนี่ย คือเกม Call of Duty เป็นเกมที่ต้องกระโดดปาดอย่างนี้ตลอดเวลาเว้ย คือแบบได้ใช้บ่อยมาก แล้วถ้าคุณมาใช้ปุ่ม X เพื่อกระโดดอย่างเงี้ย แล้วนิ้วโป้งเราไม่ได้อยู่ที่อนาล็อกตลอดเวลา ผมบอกเลยว่าไม่ทันกินนะครับ ไม่ทันกินแน่นอน คุณโดนศัตรูปาดตายห่าก่อนแน่นอน เพราะงั้นผมก็เลยปรับนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะใช้ไอ้จอยตัวนี้นะ ก่อนที่จะมีปุ่มหลังอ่ะ ผมจะใช้เป็นอย่างนี้ครับ ผมจะไป Custom Button Layout ครับ และปรับปุ่มกระโดด ให้เป็น L2 นั่งใช่ป่าวะ เออใช่ นั่งให้เป็นปุ่ม L3 ก็คือกดลงไป reload ใช้ปกติ ปุ่มเปลี่ยนอาวุธจะใช้เป็นปุ่มนี้นะครับ ยิง โอเค ปกติ ทีนี้เนี่ย อุปกรณ์ขว้างปาที่เป็นเน้นการฆ่าก็คือพวกระเบิด ผมจะใช้เป็น สามเหลี่ยม และพวก Tactical ผมจะใช้เป็น R2 พวก Flash นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าในการเล่นเกมนี้เนี่ย Flash จะได้ใช้เป็นอันดับแรกก่อนที่เราจะปาระเบิด คุณนึกภาพตามผมนะ สมมติ สมมตินะครับ เราเจอศัตรูอยู่ข้างหน้าเราปาแฟดก่อน เขาจะช้าลงแล้วเราก็ปาระเบิดตาม มีโอกาสที่เราจะฆ่าศัตรูได้ง่ายกว่าผมก็เลยจะใช้ R2 ก่อนเพราะว่ามันใกล้มือไง เห็นไหมมันอยู่แค่นิ้วกลางเองแล้วเราก็เอาผมอาจจะใช้นิ้วชี้เพื่อปาระเบิดเอา หลังจากที่เราเปลี่ยนปุ่มกระโดดจาก X มาเป็น L2 แล้วนะครับ เห็นไหม คุณก็จะมีนิ้วโป้งในการขยับนู่นขยับนี่ได้ง่ายขึ้น นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันกระโดดได้ง่ายกว่าไหม คุณลองดูนะคุณอาจจะไม่ต้องใช้ปุ่มเดียวกับผมก็ได้เพราะว่าเรื่องของ Button Layout เนี่ยการแต่งปุ่มมันแล้วแต่คนจริงๆมันแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับแต่ผมก่อนที่ผมจะมีจอยเทพอะ เนี่ย ผมก็ใช้แบบนี้มาตลอดนะครับเล่นแบบนี้มาตลอดเลยซึ่งผมก็ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เนี่ย เห็นไหม โดดยิงโดดยิงได้หมดนะครับส่วนปุ่มอื่นๆ ก็แล้วแต่ลองดู เลยนะครับ Button Layout ที่ผมใช้ แบบจอยมาตรฐานอ่ะมีเท่านี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมใช้ตัวเนี้ย ตัว Edge นะครับที่มีปุ่มหลังให้กดด้วยเนี่ยปุ่ม2ปุ่มเนี้ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือการตั้งค่าจอยแบบพื้นฐานนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูคุณอาจจะไม่ได้ตั้งค่าแบบผมหรืออาจจะมี setup ที่ดีกว่าก็แล้วแต่กันไปนะครับผม แล้วแต่ว่ากันไป เนี่ยนะนอนเนี่ย drop shot ได้กดปุ่มนี้ลงไป แล้วแต่ครับ แล้วแต่ตั้งค่าเลยอันนี้ไม่เหมือนกันจริงๆยังไงวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับถ้าเกิดว่าทำคลิปออกมางงก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ก็ลองไปหา YouTube หาอะไรดูเป็นความรู้เพิ่มเติมได้การเล่นจอยเนี่ยมันเริ่มต้นไม่ยากหรอกแต่ถ้าจะเล่นให้เก่งแม่งยากจริงๆจนทุกวันนี้ผมเล่นมาเกือบเดือนแล้ว ก็ยังไม่เก่งทุกคนแต่ก็เริ่มเข้าใจ ในระบบ controller ของมันว่า มันก็ประมาณนี้แหละไม่ได้ยากเกินใจหรอกขอแค่คุณฝึกถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่น controller จริงๆนะครับแต่สำหรับ ผมเรื่องการเทียบเคียงกันเนี่ยยังไงผมก็ว่าจอยมันโกงในเรื่องของ Aim Assist อยู่ดีถ้าเทียบกับเมาส์เพราะเมาส์ไม่มี Aim Assist ลองให้เมาส์มี Aim Assist บ้างปะล่ะ อันนั้นถึงจะแฟร์อันนี้เรื่องจริงนะครับ แต่หลังจากที่ผมเล่นมาผมก็เล่น controller มาตลอดเลยครับไม่ได้จับเมาส์เล่น Call of Duty เลย จอยล้วนๆนะครับ1 เดือนในการฝึกของผมถามว่าเก่งยังก็ยังไม่เก่งนะครับยังอ่อนอยู่เลยทุกคนจริงๆไม่เก่งเลยนะครับเจอแบบพวกแรงสูงๆก็สู้ไม่ไหวบางทีหัวร้อนมากๆก็ต้องกลับไปจับเมาส์เพื่อยิงสู้กับพวกมันก็มีถึงจะสู้ได้ นะครับไม่ยากเกินใจครับทุกคนลองดู นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม